ไปกาญจนบุรีสามวันสองคืน ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไปกาญจนบุรีนะ เดี๋ยวเราจะออกประมาณแปดโมง แล้วก็วันนี้เราจะไปเอ่อทางด่วนเส้นใหม่ด้วย แล้วก็ดูกันว่าเราจะถึงประมาณกี่โมง แล้วก็อันนี้เราจะพักอ่าสองสองคืนสามวันสองคืนนะ แล้วก็คืนแรกอ่ะเราจะนอนที่บริเวณในตัวเมือง อันนี้จะติดริมแม่น้ำแควเลย แล้วก็เอ่อสามารถแบบมองเห็นวิวใต้สะพานแม่น้ำแควได้เลย แล้วก็ที่ห้องอ่ะจะมีอ่าอ่างจากุชิให้เราแช่ด้วย แล้วก็มีสระน้ำใหญ่ แล้วก็ในส่วนของคืนที่สองอ่ะเดี๋ยวเราจะไปนอนใกล้ๆบริเวณแถวอ่าแถวแถวน้ำตกนะ แล้วก็อันเนี้ยมันจะเป็น floating house เป็นบ้านที่อยู่อ่าในแพในน้ำแล้วก็มีแค่หลังเดียว อันเนี้ยเขาเพิ่งเปิดใหม่ด้วย เราจะไปอ่าค้างที่นาจันรีสอร์ทนะ เดี๋ยวเราไปถึงที่พักแล้วก็เดี๋ยวเราถ่ายรีวิวให้ดูว่าบรรยากาศที่นั่นเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปเจอกันนะ ทุกคนตอนนี้เราถึงกาญแล้วนะ แล้วก็อันนี้เราจะมากินพิซซ่า homemade เป็นร้าน Secret Treasure นะ เขาจะเป็นพิซซ่าแบบว่า อบในเตาถ่านนะ แล้วก็อันเนี้ยเป็นบ้านอายุประมาณร้อยกว่าปีแล้วอะตั้งแต่สมัยสงครามโลก เดี๋ยวเราเข้าไปสั่งพิซซ่ากันดีกว่า อันนี้จะเป็นเมนู signature ของร้านนะ จะมีพวกพิซซ่าสปาเกตตี้แล้วก็มี พวกชากาแฟครบเลย ตอนเดี๋ยวเรามาสั่งพิซซ่ากันนะ เขามีพวกแบบว่าเมนูกาแฟด้วยนะ ไม่ได้มีแค่แบบพิซซ่า พวกกาแฟก็คือน่ากินนะ แล้วก็มี มีชา อันนี้จะเป็นอะไรอะ คอมบูชา แต่ว่าน่ากินมาก อันนี้จะเป็นพิซซ่า ถ้ามาที่นี่ต้องสั่งพิซซ่านะ ตอนนี้เราได้สปาเกตตี้แล้ว แล้วก็อันนี้จะเป็น โซดาลำไย สปาเกตตี้แซลมอน ทุกคนพิซซ่ามาแล้ว น่ากินมาก ทุกคนอันนี้เป็นชั้นสองของที่ร้านนะ เขาก็จะแบบเป็น feel เหมือนแบบพิพิธภัณฑ์อะไรเงี้ย จะมีของเก่าตั้งแต่สมัยแบบ สงครามโลกอะ มีหมวกมีดาบอะไรเงี้ย เป็น feel แบบเหมือนแกลเลอรี่ ทุกคนตอนนี้เราถึงที่พักแล้วนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องกัน ของเราจะเป็น ห้องสองศูนย์สาม อยู่ชั้นสอง ห้องค่อนข้างใหญ่เลยนะ แล้วก็ เขาก็จะมีแบบว่าพวกอุปกรณ์แก้วไวน์อะไรให้ด้วย ทีวีจอใหญ่มาก ทุกคนวิวข้างล่างดีมาก ห้องเราคือแบบว่า เห็นวิวสระน้ำใหญ่ข้างล่างเลยอะ ตอนบรรยากาศดีมาก ทุกคนอันนี้เป็นวิวหน้าห้องนะ วิวสวยมาก แล้วก็ที่เนี่ยเขาจะมีสระว่ายน้ำส่วนกลางด้วย เป็นสระที่แบบค่อนข้างยาวเลย แล้วก็อยู่ติดกับสะพานแม่น้ำแคว บรรยากาศดีมาก แล้วก็ถ้าใครแบบไม่อยากลงไปเล่นที่ อ่าสระส่วนรวมนะ นี่ก็จะมีแบบเป็นอ่าง จากุชี่ให้ด้วยทุกห้องเลย แล้วก็มีอาหารเช้าด้วยทุกห้อง ชิลมาก ที่สำคัญคือห้องใหญ่แล้วก็ระเบียงกว้างมาก อันนี้จะเป็นสระรวมของทางโรงแรมนะสระส่วนกลาง สระยาวมาก เดี๋ยวช่วงเย็นเดี๋ยวเราค่อยมา ว่ายน้ำด้านล่างกันนะ รออากาศดีๆร่มๆก่อน ห้องที่เราพักนะจะอยู่ชั้นสองแล้วก็อันนี้เราลงมาเดินเล่นด้านล่าง บรรยากาศดีมาก แล้วก็ดูดีทุกห้องอ่ะจะมีอ่างให้หมดเลย แล้วก็เดี๋ยว อ่าตรงนี้จะเป็นห้องอาหารตอนเช้า แล้วก็เดี๋ยวช่วงเย็นนะเราจะนั่งกินหมูกระทะตรงนี้ สามารถสั่งกับทางที่พักได้เลย เขาจะจัดเซตให้แล้วก็มีเก้าอี้แคมปิ้งให้ด้วย ทุกคนพยายามนั่งแบบว่าไม่ให้ย้อนแสง อยากให้เห็นวิวแบบว่าข้างหลังอะมันสวยมากเลย แล้วก็เดี๋ยว เราจะพักผ่อนก่อน แล้วก็ ตอนเย็นอะเดี๋ยวค่อยลงไปว่ายน้ำแล้วก็ ช่วงเย็นอะก็คือขาดไม่ได้เลยไม่รู้เป็นไรไปทุกที่ก็คือต้องกินหมูกระทะตลอด แล้วก็เราสั่งกับทางโรงแรมไว้ แล้วก็เดี๋ยวเขามาจัดอ่าเซตให้มันจะมีเก้าอี้ปิกนิกอะเป็นเก้าอี้แบบแคมปิ้งอะแล้วก็กินใต้วิวข้างหลังอืม อืมเดี๋ยวตอนนี้เราก็ไม่มีอะไรมากก็คือนั่งชมวิว เรื่อยๆชิลๆแล้วก็เดี๋ยวจะแช่อ่างจากุซซี่ที่ห้องเราแล้วก็ หลังจากนั้นก็รอมื้อค่ำรอบเดียวแล้วกัน ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปแช่น้ำในอ่างจากุซซี่กันนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะรอกินหมูกระทะตอนหกโมงเย็น ตอนนี้พร้อมเล่นน้ำแล้ว ตอนนี้ถึงเวลากินหมูกระทะแล้ว ที่พักเขาจะมีหมูกระทะให้ด้วยนะ อันนี้เราสั่งเป็นชุดเล็ก สามร้อยเก้าสิบเก้าบาท จะให้ดูวิวที่เรานั่งกินหมูกระทะคือวิวดีมาก อยู่ติดริมแม่น้ำเลย ดีสุดๆ ในการกินหมูกระทะที่วิวดีมาก วันนี้คือแบบโหสุดๆ แต่ว่าดีนะที่ที่นี่เขามีให้สั่งหมูกระทะแล้วก็ที่เนี่ยพนักงานบริการดีมาก แบบไปตรงไหนก็คือแบบ เขายิ้มแย้มแบบดีอะ
เออที่นี่พนักงานพนักงานดีว่ะ
ชอบมากสามชั้นแบบที่เนี่ย เดินเข้ามาพนักงานยิ้มแบบ ตรงเคาน์เตอร์ยิ้มทุกคนแล้วแบบเอาอะไรเงี้ยเดินมาถามเขาเลย บรรยากาศดีค่ะ เห็นสะพานข้างหลังเลยแล้วก็ติดแม่น้ำแคว หมูกระทะเขามีทั้งชุดเล็กแล้วก็ชุดใหญ่นะถ้าชุดเล็กอะ สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็ชุดใหญ่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท ตอนนี้แบบอากาศกำลังดีเลย ไม่หนาวเกินไปแล้วก็ย่างหมูกระทะแบบ ฟินๆ หมูสามชั้นแผ่นใหญ่มาก ทุกคนตอนนี้เราตื่นแล้วนะ ตอนนี้ก็ประมาณ เก้าโมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวเราจะลงไปกินเบรกฟาสต์กัน เขาให้อ่ากินได้ถึงตอนช่วงสิบโมงนะ แต่ว่าเราตื่นสายแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเรากำลังจะลงไปเลย เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรให้กินบ้าง มาดูกันว่ามีอะไรกินบ้าง ตรงนี้ก็เป็นโซนชากาแฟแล้วก็ มีขนมปัง มีครัวซอง อาหารก็จะประมาณนี้นะ จะมี ข้าวต้มปลาแล้วก็มี เบรกฟาสต์แล้วก็ อันนี้ขนมปังปิ้งแล้วก็ พวกซีเรียล ร้านกาวิต้าคาเฟ่นะ เดี๋ยวเรามา แวะซื้อกาแฟก่อน ไปที่พักคืนที่สอง อเมริกาโน่สองแก้ว แก้วน่ารักมาก ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกาวิต้านะ เรามาแวะที่กินกาแฟแล้วก็ซื้อกาแฟก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่พักอีกที่หนึ่งก็คืออันนี้คือที่สองก่อนไปก็คือขอแวะแบบกินกาแฟก่อน แล้วก็อันนี้สั่งเป็นอเมริกาโน่แก้วน่ารักมาก ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปที่พักกันต่อนะ แต่ว่าเช็คอินสองโมง ตอนนี้เราก็เลยคิดว่าเราจะไปไหนต่อก็คือเดี๋ยวเราจะไปลองไปน้ำตกเอราวัณดูนะ แล้วก็ไปเดินเล่นสักพักหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมาเช็คอินที่ที่พัก ตอนนี้เราถึงน้ำตกเอราวัณแล้วนะ ก่อนที่เราจะไปเดินน้ำตกอะ ตอนนี้เราแวะที่ร้าน ไก่ย่างส้มตำก่อน เพราะว่ากลัวไม่มีแรงเดิน ตอนนี้หิวมาก แล้วก็สั่งไก่ย่างไปครึ่งตัว แล้วก็เป็นข้าวตามสั่ง เดี๋ยวกินข้าวก่อน แล้วก็เดี๋ยวเดินไปที่น้ำตกเอราวัณกัน แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเราจะเดินไปได้ถึงชั้นไหนนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ทุกคนตอนนี้เรากำลังเดินไปน้ำตกเอราวัณนะ เขาบอกว่าเดินเข้าไปประมาณห้าร้อยเมตร ทางที่เรากำลังเดินไปน้ำตก ธรรมชาติมาก ที่นี่แบบนักท่องเที่ยวเยอะอยู่นะ ชาวต่างชาติ คนไทยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ห้าร้อยเมตรนี่ก็ไกลอยู่เหมือนกันนะ เรากำลัง มาศึกษาเส้นทางธรรมชาติ อยู่ไหนน้ำตกตอนนี้ ยังไม่ได้ยินเสียงน้ำตกเลย เขาบอกว่าห้าร้อยเมตร แต่ว่าเดินมาสักพักหนึ่งแล้วนะ เริ่มต้นด้วยชั้นหนึ่ง
ฮัลโหลพี่
สอง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดินเดินขึ้นเขาขึ้นน้ำตกอยู่เนี่ย
สามสี่ ชั้นสี่สวยมาก แต่ไม่แน่ใจว่าจะขึ้นไปถึงไหม
ใช่
แล้วก็ชั้นเจ็ด ชั้นสุดท้าย
น้ำตก เอรา
ทุกคนอันนี้ทางขึ้น ชั้นหนึ่งนะ แต่ว่าตรงเนี้ยแค่ตรงเนี้ยก็น้ำใสแล้วอะแล้วดูดีมีปลาด้วยอะ ยังไม่แบบยังไม่ทันได้ขึ้นไปเลยอะแค่ตรงนี้ก็แบบน้ำสีฟ้าแล้วอะ ต่อขึ้นไป ข้างบน ตรงนี้เป็นชั้นสองนะ โอ้ยเหนื่อย แต่ว่าชั้นหนึ่งกับชั้นสองอะคือก็คือเดินแบบใกล้กันนิดเดียวไม่ไกลมาก เดี๋ยวเราจะไปชั้นสามกันต่อ ชั้นสาม ชั้นสามก็คือน่าเล่นนะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเขาไปเล่นที่ชั้นไหนกัน ชั้นนี้ไม่ค่อยมีคน ทุกคนดูทางขึ้นชั้นสี่ โอ้ my god ฉันเลือกทางผิด จุดชมวิวชั้นสี่ โอ้เขายาวมาก โหยเหนื่อย ชั้นสี่ถึงแล้ว มีรถกอล์ฟให้เช่าค่ะกับ ผู้ใหญ่ยี่สิบบาท ขาไปเดินไป ขากลับนั่งรถกอล์ฟจ้า เหงื่อแตก ลมตีหน้า ดูเหงื่อ คนนี่เป็น floating house นะที่เราจะเข้าพักในวันนี้ มีแค่หลังเดียวในที่พัก บรรยากาศแบบติดเขาติดแม่น้ำคือวิวแบบจึ้งมาก เขาเพิ่งเปิดใหม่เลยนะ ใครที่อยากมาพักก็คือมาที่นาจันรีสอร์ทได้เลย บอกเขาว่านอนแบบว่าห้องที่เป็น floating house นะ นี่จ้ะห้องเรา ดูบรรยากาศ ที่นี่จะมีห้อง floating house แค่หลังเดียวนะ แล้วก็เนี่ยเพิ่งเปิดเป็นห้องแบบใหม่ล่าสุดเลย private มาก เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในห้องกัน ทุกคนห้องเขาทำแบบว่าดีมาก ห้องกว้างมาก แล้วก็แบบมีความแบบ minimal cozy สุดๆ วิวหน้าระเบียงคือดีดิ แล้วก็มีแบบมุมถ่ายรูปให้ด้วย เขาแบบทำน่ารักมากเลยนะห้องอะ แต่เรามาดูวิวข้างนอก หน้าที่พักดีกว่า ทุกคนดูวิวหน้าที่พักดี อันนี้คือวิวหน้าที่พักเราเลยนะ แบบมันชิลมากอะดีมาก แล้วดูวิวดิ สวยมาก มีความแบบส่วนตัวมาก แล้วก็แบบมีแค่หลังเดียวอะ แล้วก็กิจกรรมเขาก็จะมีล่องแพเปียกนะ แต่ว่าเราไม่ได้ไปเพราะว่าไปน้ำตกมาก็คือเหนื่อยแล้ว ดูวิวหน้าห้อง โอ้โห มีชาวต่างชาติมาพาย ซัพบอร์ดอยู่หน้าห้อง แก วิวหน้าห้องคือ ชาวต่างชาติ โอ้ my god เห็นเขาแบบ บรรยากาศคือที่สุดๆ ใครที่อยากออกไปพายเรือคายักนะ เขาก็มีชูชีพให้ด้วยนะ ต้องใส่ชูชีพกันด้วยนะทุกคน เพราะว่าน้ำที่เนี่ยพนักงานเขาบอกว่าน้ำลึกประมาณห้าเมตรเลยอะ แล้วก็อันนี้เป็นเคาน์เตอร์น่ารักมากอะ แบบตกแต่งดี แล้วก็มีตู้เย็นให้ มีขนมประมาณนี้ เตียงแบบน่านอนมาก แล้วก็แบบจัดโซนอย่างดี ผ้าเช็ดตัว อันนี้โซนห้องน้ำ ก็มีสบู่แชมพูให้ปกตินะ ทุกคน ไม่ไปจ้า อันนี้ก็เป็นแบบเรือคายักให้พายฟรีได้เลยนะ แต่ว่าเราอะไม่กล้าไปเพราะแบบน้ำมันลึกอะ แต่ว่าเขาก็มีชูชีพให้นะ แต่แบบว่ายน้ำไม่เป็นอะก็เลยแบบกลัว ตอนนี้ประมาณห้าโมงกว่านะ แบบอากาศเริ่มดีแล้ว แล้วก็แสงสวยมาก อันนี้คือแบบจากหน้าห้องเราเลยนะ ดูวิวดีดีมาก ตอนเช้านะเขาจะมีอาหารเช้ามาเสิร์ฟให้ถึงที่พักเลย อันนี้ก็คือค่อนข้างแบบส่วนตัวนะ เราไม่ต้องขึ้นไปกินด้านบนนะ แต่ว่าถ้าใครอยากกินหมูกระทะ ก็คือโซนเนี้ยเขายังไม่สามารถปิ้งย่างได้ แต่ว่าอ่าสามารถขึ้นไปกินด้านบนได้ เพราะว่าจะเป็นแบบห้องอาหารข้างบนนะ แต่ว่าตรงแพตรงเนี้ยยังไม่ได้เปิดปิ้งย่างตรงนี้นะ แต่ว่าแค่นี้ก็คือแบบก็ดีแล้วอะบรรยากาศดีแล้วก็ที่พักสวยมาก ทุกคนระหว่างที่รออาหารวันนี้เราสั่งต้มยำปลาคัง แล้วก็กะหล่ำปีผัดน้ำปลา แล้วก็ไข่เจียวหมูสับนะ ระหว่างที่รอเขาเอาอาหารมาส่งก็ทำคอนเทนต์ต่อ ขนมพร้อม เครื่องดื่มพร้อม ตอนนี้เขาเอาอาหารมาส่งแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเตรียมอาหารกัน มีต้มยำปลาคัง มีกะหล่ำปีผัดน้ำปลา แล้วก็ไข่เจียวหมูสับ แล้วก็มีหม้อมาให้ด้วย แล้วก็มีจานชามมีมาให้ครบเลย ดูต้มยำปลาคังดีแบบถุงใหญ่มาก เต็มหม้อ น่ากินมาก แล้วก็กะหล่ำปีผัดน้ำปลา แล้วก็ไข่เจียวหมูสับ อันนี้จะเป็นหน้าตาอาหารมื้อเช้าของเรานะ ตอนนี้แปดโมง มีพนักงานเอาอาหารเช้ามาส่งให้ที่ห้อง น่ากินมาก ค่อนข้างหลากหลายนะ มีผลไม้ ขนมปัง นม น้ำส้ม ข้าวต้ม ข้าวผัด แล้วก็พวกซีเรียล ชอบมากเลยอะ แบบที่นี่บริการดีมาก แล้วก็อันนี้วิวบรรยากาศตอนเช้าหน้าที่พัก ตอนนี้เราออกมาเดินเล่นข้างบนนะ ข้างบนบรรยากาศดีมาก มองเห็นวิวแบบชัดมากเลยตอนนี้เก้าโมงแล้ว แล้วก็แดดอ่อนๆ ถ่ายรูปสวยมากตอนนี้ ตอนนี้เราก็กำลังจะเช็คเอาท์นะ แล้วก็วันนี้กลับแล้ว สามวันสองคืนที่นี่ก็คือแบบดีมาก ธรรมชาติมาก แล้วก็แบบมีแบบเหมือนได้พักผ่อนแบบเต็มๆอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวขากลับอะไม่แน่ใจนะว่าจะไปแวะคาเฟ่อีกรอบหนึ่งก่อนกลับไหม ตอนแรกอะตั้งใจว่าจะไปเลควิวคาเฟ่ แต่ว่าถ้าไม่ได้รีบไปไหนก็อาจจะไปแวะก่อนก่อนกลับ โอเค ถึงแล้วเลควิวคาเฟ่ แวะกินกาแฟก่อนกลับอีกรอบ